สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะเชฟน้อยเข้า
เชฟน้อยเข้า
มาเข้า
ครัว
ครัว
ครัว อี
อีพีที่
อี พีที่
พีที่
หนึ่ง
หนึ่ง
วันนี้เราจะมาทำไข่ออน
มาทำไข่
ออนเซ็น
เซ็นกันนะคะ
ออนเซ็นครับ
ครับ ขั้นตอนแรกเราต้องเอาไข่ออกมาไว้ ตามอุณหภูมิห้อง
ถ้าไข่เพิ่งออกจากตู้เย็น มันยังจะเย็นอยู่มันก็จะไม่ได้ที่นะครับ
ขั้นตอนแรกเปิดน้ำ
แล้วเราก็ใส่น้ำเข้าไป วันนี้เราจะทำกี่ฟองคะ
หลายฟองเลยครับ
สิบฟองหรือเปล่า ไม่ได้นับมาดิ เราจะใส่น้ำประมาณเกือบเต็มหม้อนี้อ่ะ ใส่ได้ประมาณลิตรกว่าๆนะ ใช่ไหมโอเค พอแล้ว
จากนั้นเราก็จะเอาน้ำไปต้มให้เดือดนะครับ
รอน้ำเดือด
รอน้ำเดือดหน่อยนะครับ
ระหว่างนั้นไปทำอะไรรอคะ
เตรียมน้ำเย็น สามร้อย มิลลิลิตร เพื่อนำไปผสมใน น้ำเดือดเพื่อลดอุณหภูมินะครับ
น้ำเดือดแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราจะยกลงแล้วก็เอามาผสมกับน้ำเย็น
จากนั้นนะครับเราก็จะเอาน้ำเย็นลงผสมนะครับ แล้วก็คนนะครับ แล้วก็คนเลยนะครับ
เพื่อที่จะมาลดอุณหภูมิของน้ำร้อนลงนะคะ ถ้าเกิดว่าน้ำร้อนจัด มันจะทำให้ไข่สุกติดเปลือกนะคะ มันจะไม่เป็นไข่ออนเซ็น
ใช่ แล้วเราก็จะเอาเกลือลงผสมหนึ่งช้อนนะครับ
ทำไมคะ
คนๆครับ
แล้วก็ใส่ไข่ แล้วก็ใส่ไข่ลงไปเลยนะครับ
โอเค แล้วก็เอาไข่ใส่เลยนะคะ
ไข่เราจะค่อยๆจุ่มลงไปนะครับ จุ่มลงไปทีละสามฟองแบบนี้นะครับ
โอเค ปึ๊บ นี
อุ้ยมีไข่อันนึงที่มันแตกอะ
่
ไม่เป็นไรค่ะ
เนียบมาก
เอาลงเลย เอาลงทั้งหมดเลยค่ะ เอาลงทั้งหมดเลย เอาลงเลยค่ะ ไม่เอาใส่อันเนี้ยอ่าใส่ตะแกรงแล้วค่อยเอาลงค่ะลูก ใส่ตะโอ้เบาๆค่ะเบาๆ เอาตะแกรงไปวางตรงโน้นสิลูกแล้วก็ค่อยเอาลง อ่า โอเค ตะแกรงมาวางตรงนี้เอาไข่วางขึ้น ไข่วางในตะแกรง มันมีไข่แตกนิดหน่อยนะ แต่ไม่เป็นไร อือฮึ อ่า เอาลงอีก โอเค
แล้วก็สองใบสุดท้าย
โอเค มันจะเป็นไหมนี่ทีที
มันจะเป็นอยู่แหละ
โอเค อ่ะจากนั้นปิดฝา เอาฝามาปิด ตรงนู้น โอเค ปิดเลยปิดฝาไว้เลย แล้วเดี๋ยวเราจะทำอันแรกสิบนาที สิบนาที สิบสามนาที แล้วก็ สิบห้านาที เราจะดูว่าแต่ละนาทีอ่ะมันจะ
สุก
ขนาดไหน โอเคไหม
ตอนนี้ไข่ครบสิบนาทีนะครับ เราจะตักออกมาก่อนสามฟองนะครับ
เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่า สิบนาทีมันจะสุกแค่ไหน ตักออกมาเนาะใส่น้ำเย็นได้เลย
อืม
โอเค แล้วเสร็จแล้วเราก็จะปิดฝา
อุ้ยไข่แตกไข่แตก
ไม่เป็นไร แล้วก็จะปิดฝาไว้ ต่ออีกสามนาที
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาตอกไข่ที่แช่เอาไว้สิบนาทีกันนะครับ ดูนะครับ ดู
ว้าว
อ๋อแช่ที่สิบนาทีเป็นยังไงบ้าง
เป็นไข่ออนเซ็นนะครับ
ที่เป็นไข่ลวก อันนี้ก็จะไม่ใช่ไข่ออนเซ็นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไข่ลวก ติดเปลือกไข่ไหมคะ ไหนดูซิ
ไม่ติดเลยครับ
ไหนดู โอ้นี่ไง เนี่ยไม่ติดเปลือกไข่เลย นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเราจะต้องเอา อ่า น้ำเย็น ลดอุณหภูมิน้ำก่อน เพราะว่าถ้าน้ำมันร้อนนะลูก มันจะทำให้ไข่ขาวตรงเปลือกอะมันสุกเลย แล้วมันก็จะติดเปลือกไข่เลย
อือฮึ
อันนี้เป็นแบบไข่ลวก เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าที่ สิบสาม นาทีแล้วก็ สิบห้า นาทีเป็นยังไงนะคะ
ครับ
ตอนนี้ครบสิบสามนาทีแล้วนะครับ มาดูกันครับว่าไข่จะเป็นยังไง ตักมากี่ฟองอะ
สามฟองก็ได้
สามฟองนะครับ
โอเค
นี่
ตักออกมาแช่น้ำเย็นเลย
โอ้ย เกินมาเกินมา เอาไปก่อนเลย
มา
นี่ ปึ๊บ
เสร็จแล้วเราก็จะแช่ไว้ต่อ แช่ไว้ต่ออีกสองนาที เพื่อที่จะดูว่า สิบห้า นาทีมันจะเป็นยังไงบ้าง
ครับนี่นะครับ เดี๋ยวเรามาตอก แช่ไข่ที่แช่ไข่ไว้สิบสามนาทีนะครับ นี่ โอ้
โอ้ ตอกสูงจัง โอ้ อันนี้ก็
ไข่
ไข่แดงเป็นยังไงคะ
ไข่แดงซุป
โอ้ ไข่แดงดึงดึง
ดึงดึงไหลไหล
แล้วก็ไข่ขาว อ่า สุกแบบนุ่มๆเลย ไหนดูเปลือกไข่สิ เปลือกไข่เป็นไง เปลือกไข่ติดไหม
ไม่ติด
ไม่ติดเหมือนกัน อ่า เดี๋ยวเรารอดูที่ สิบห้า นาที ตอนนี้เราก็จะมีที่ สิบ นาที แล้วก็ สิบสามนาที
สิบสามนาที ตอนนี้ครับครบสิบห้านาทีแล้วเราจะลองตักออกมาดูนะครับ
นี่ ตักออกมาแล้ว มาน็อกน้ำแป๊บหนึ่ง ตักมาอีกลูกหนึ่งก็คงจะดี เออสองลูกเลยเหรอ
เอา
จึ๊บ
สิบลูกพอดีอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันดู
มาดูที่ สิบห้า นาทีกันนะครับ
โอ้จับไปอันจะบอกจริง ร้อนร้อนร้อน
ตอกได้ไหมร้อน ตอกเลย อ่ะ เป็นเชฟต้องอดทนลูก ไฟไหม้มือก็ต้องอดทน
ตอกเยอะ
รอดไหม รอดปะ
ๆมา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  เออทำ
ดูซิอ่ะอย่าบัง อ่า
ให้มันแตกเยอะกว่านี้
โอ้ โอเค ว้าว อันนี้สิบห้านาที ไข่แดงก็จะเป็นยังไงคะ
สุก
สุกมากขึ้น จะหนึบหนึบไหมหนึบหนึบไหม ไหนจิ้มจิ้มดูดิหนึบหนึบปะ อ๋อหนึบหนึบ อ่า ทีนี้เราก็จะมาดูนะคะว่า ไข่ที่ อันนี้สิบนาที อันนี้นะคะ อันนี้กี่นาที
อันนี้
สิบสองสิบ
สิบสองสิบ
สิบสาม
สาม
สาม
สิบสามนาที
อันนี้สิบห้านาที
อ๋อ
สิบห้านาทีน่ากินสุดเลย
เนาะ แต่คุณแม่ชอบที่สิบสามนาทีนะ
อือฮึ
เป็นยังไงคะ การเข้าครัวครั้งนี้
น่าอร่อยดีมาก
รู้หรือยังว่าคุณแม่ทำกับข้าวให้อ่ะ
เป็นการแบบ
ยากขนาดไหน
ก็ไม่ค่อยยากนี่
อื
สิบนาทีไม่ค่อยน่ากินเลย
ม โอเค
ไข่แดงของสิบนาทีอ่ะมันคือแบบ
เออแบบ
เละ
ไม่มันเป็นโจ๊กโจ๊ก
โจ๊ก ส่วนของสิบนาทียังไม่ได้ชิมไข่แดง
อืม
สิบห้านาทีชิมแล้วมันรู้สึกแบบอร่อยอ่ะ
ไข่แดงของ
ชอบอันไหนอ่ะ
สิบนาทีเหมือนแบบ ไข่แดงที่ ไม่ค่อยสุกมาก ไม่สุกอ่ะ เหมือนไม่สุกแต่ก็สุกอยู่นิดนึง
ไหนเอามากิน
ห้านาทีอร่อยกว่า
อันนี้สิบนาทีนะครับ นี่ ไข่แดงกับไข่ขาว
อันนี้สิบห้านาทีนะครับ ไข่แดงกับไข่ขาว นี่ครับ
อันนี้สิบนาที เอ้ย อันนี้ สิบสามนาที
สิบสาม
อืม ลงตัว อืม เหนียวหนึบ
อืม การทำไข่ออนเซ็นในคลิปนี้
การทำ เป็น นี้
ถือว่าผ่านนะครับเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้า
เราจะนะครับ
บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ